และนี่คือกรอบแว่น Bolon ไทเทเนียม กับเลนส์ย่อบาง หนึ่งจุดหกเจ็ด eyezenstart Transition Ruby ตอนใสครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวกรอบแว่น Bolon ไทเทเนียมกับเลนส์ Transition ย่อบาง หนึ่งจุดหกเจ็ด รุ่น eyezenstart แล้วก็เป็นสีใหม่เป็นสี Ruby ด้วยครับผมว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่มากับแว่นตัวนี้ก่อนนะครับ แน่นอนเลยจะเป็นกล่อง Bolon เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีกล่องกระดาษเนาะแล้วก็เป็นกล่องของเขาอย่างนี้นะครับ ตัวผ้าของ Bolon แล้วก็มีใบ cer ของทาง Bolon ด้วยนะครับ และรุ่นนี้จะเป็นรุ่น บี เอ เจ็ดศูนย์สามเก้า บี สามสิบ นะครับ ไซส์หน้าแว่น ห้าสิบห้า จมูก สิบเจ็ด ขาแว่นยาว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นไทเทเนียม ด้านข้างเนี่ยจะมีโลโก้คำว่า Bolon อยู่นะครับ แล้วก็แป้นจมูกเนี่ยก็จะเป็นแว่นแป้นจมูกไทเทเนียมด้วย ก็จะมีโลโก้คำว่าตัว B อยู่เหมือนกัน เป็นโลโก้ของเขานะครับ ปลอกขาจะเป็นสีโทนนี้นะครับ ก็ match กับตัวสี rose gold ของตัวแว่นได้ดีครับ ส่วนตัวเลนส์นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวเลนส์กัน เลนส์ตัวนี้นะครับ เป็น Eyezen ย่อบาง หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ เปลี่ยนสี Transition Ruby ค่าสายตาข้างขวา สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่าสายตาข้างซ้ายสั้น หนึ่งร้อย เอียง หนึ่งร้อย องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่าบางมากๆเลย บางจนแทบไม่เห็นขอบ ไม่ล้นขอบออกมาเลยครับผม เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าโอ้สายตา สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ค่อนข้างบางเลยย่อบาง หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเปลี่ยนสีเป็นสี Ruby กันว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกนะครับว่า Transition Gen S รุ่นใหม่ตัวนี้เปลี่ยนสีเร็วมาก เหมือนวาร์ปเลยเรานับ หนึ่ง สอง สาม แล้วมันจะเข้มเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ผมเอาออกมานะครับ เขาเข้มได้ขนาดนี้เลยครับ เรียกว่าจำตอนใส่ไม่ได้เลยนะครับ และถ้าใครเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ แล้วถ้าอยากดูตอนใส่อีกทีหนึ่ง